ยังมาเรียกมีคนมาเรียกเราว่าอาม่าอีกโอ้
เฮ้ย
ทำไมไม่มีใคร
โห
เขาเรียกไปเลย
รู้เรื่องเลยอ่ะเจ๊
ไม่ต้องรู้แล้วไอ้ดักด้า
อ้าวเจ๊เจ๊ช่องนี้เขาบอกว่า
อ่ะ
อะไรอยู่ตรงหน้าเจ๊คะ
โอ้ย
เขาถามต่อเขาไปก่อน
ถามทำไมวะ
อะไรอยู่ตรงหน้าเจ๊คะ
เออพระบอกให้ถามคน
เขาถามว่าอะไรอยู่ตรงหน้าเจ๊
มาถามทำไมดิอีซื่อบื้อ
มันมัน
ไอ้เจวะแต่ว่าซื่อ
โอ้ย พี่โนดพี่
มันคือ
บื้อ
ดนัยพี่ศักนินพูดกันแล้ว
เออลองยกยกให้เขาดูโอ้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 
ยกยก
หนัก
โอ้
ยกสูงยกสูงยกเขา
อีชิบหายไม่ต้องสั่งนะ
เขายังไม่ทันเห็นเลย
ไม่หงไม่ต้องเห็น
ถือก่อน
เอ้ยเดี๋ยวพี่โนดบอกจะมาล่อแล้วเนี่ย
ช่องนี้เขาบอกเขาอยากได้แบบนี้เจ๊ลอง
ถือปืนแล้ว
อ๋อ
โอ้ยเราไม่ได้พูดอย่าง
ชูให้เขาดูเขา
ไม่ใช่
นี้เลย
เขาอยากได้
เพื่อนเพื่อนเขาอยากดูชูให้ให้เพื่อนเพื่อนดูหน่อย
โอเค
เออ
หนักก็หนักแล้วเนี่ย
เออ
โอ้หนักเหรอถือสองมือสิถือสองมือถือสองมือเออ
อ๋อถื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 อไว้ถือไว้ ไม่ไม่เขาให้ถือมือเดียวถือมือเดียวสูงสูง
อีชิบหาย มึงโดนแน่เลย
โอ้
ครั้ง
น้าจ๋าทำชูแขนอย่างนี้ให้เพื่อนหนูดูหน่อย
สอง
ทำไมล่ะ
ทำอย่างนี้ให้เพื่อน
อ่ะ
โอเคอะ
หนูดูหน่อยอ่า
ชูมือขึ้น
นี่มันไม่ค่อยนั่นเลยเนาะ
อ่ะชูนะ
มือ
หน้าแบบ
ชู
เป็นไร
แข็งไม่ไม่ค่อยนั่นเลย
อ่ะอยู่ชูชูชูมือขึ้นแล้วมนมนเอาสิ
อีชิบหายกูเป็นอะไรมึงรู้ไหม
ชูมือขึ้นพี่จอยเขาชูมือ
ไม่ต้องมานะ
นะไม่ใช่นะทำแบบนี้อย่าไปฟังมันนี่ทำแบบนี้
แขนน่ะ แขนมันนั่นเลย
ชู
ไม่เป็นไรแขนไม่เป็นไร
ชูมือขึ้นแล้วมนมน
กูไม่หมุนหน้ามึงละหน้าสักเบือยันเรือลบ
เออ
โอ้ยพระพูดกับเรายังไงอย่างนั้น
นะ
เอา
เลย
นะทำแบบนี้ไม่ต้องไปฟังมันทำแบบนี้เออ
ชูชู ชูมือขึ้น
มันมันแต่นั่นไม่ขึ้นเลยอ่ะ
แค่นี้
ชูมือขึ้นบอกไปมาบอกไปมา
โอเคโอเคโอเค กูไม่บอกตามมึงหรอก สัตว์ประหลาด
เออมันมีสัตว์ประหลาดเนาะ
เธอสง่างาม
เร็ว
ให้เขาทำอะไรเออ
กูไม่แล้วหรอกเดี๋ยวมึง รู้เรื่องจริงนะ
ชูมือขึ้นบอกไปมา
เจ๊อย่าเอาสนุกคนเดียว
กูไม่บอกเดี๋ยวมึงเลยอีโบกรอบข้าง
เออเอาสนุกคนเดียวเนี่ย
น้องอย่าไปทำตามมัน
ให้เขากางแขนก่อนเพราะว่าเสื้อมันจะได้เห็นไอ้ตรงต้นคริสต์มาสอะ
เออ นะนะให้เพื่อนหนูดูเสื้อแป๊บหนึ่งจ้ะทำแบบนี้
กางแขน
แขน
นิดเดียว
กางแขน
ไม่ค่อยดีอะเนาะ
กางแขน
กางแขนเฉยๆเออไม่ได้ไม่ได้
โอเคโอเค
กางแขนขึ้นและลง
ยกอะไรเลย
อีชิบหายกูเกลียดมึงยิ่งกว่าขี้อีก
โอ้ยนะ
โอ้ยรู้อะไรดีๆอ่ะ
เกลียดเขายิ่งกว่าขี้ทำไม
ใช่สิ
ไม่ได้
หน้าอย่างงี้ดูมันทำตามเราอย่างงี้ดิ
มันทำมันจะเต้นมันจะเต้นเฉยๆไม่
ทำอะไร
เต้นแบบนี้แหละพระสงฆ์เขาสายหน้ากันหมดเลย
เกี่ยว อ๋ออยากให้มาบ่อยนะนะจ๋าเพื่อนี่นะถ้าเอามือทำแบบนี้
กางแขน
โอเค
ทำอย่างนี้เออ
กางแขนขึ้นและลงขึ้นและลง
อีบ้า โอ้ยพระพูดกับเราหลายขั้นตอนเลย
ไอ้นี่มันบ้าเหรอ
โอ้ยถอดแล้วถอดอีกนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปลี่ยน
เจ๊เอาที่คาดผมออกก่อนจ้ะ
ที่คาดผมออกก่อนจ้ะเออที่คาดผมที่คาด
โอเคโอเค
ที่คาดผม
ผม
อืม
ที่คาดผม
ที่คาด ที่คาดผม
โอเค
ผมอยู่ไหนผมไหนไหนผมไหนผมเฮดเฮด
อีชิบหาย
อายอยู่ไหนอายอาย
เอ้ยเดี๋ยวพระมามึงจะรู้แล้ว
นี่ นะมันหาว่าเราไม่รู้นะอายอยู่ไหนอาย
อายอายอยู่ไหนอาย
กูไม่กลัวหรอก
เอ้า
ไม่ใช่อายอยู่ไหน
อายอยู่ไหนอาย
มึงไม่อยากเย็นยอ
ไม่ตา
เมาส์เมาส์เมาส์อยู่ไหนเมาส์
ตาตาอยู่ไหนตาอยู่ไหน
อยู่นี่สิ
อะ อายแล้วเมาส์อะเมาส์อะ
เออ
เออที่ปากสิ
แจ้งเบาๆดิ
เฮ้ย
ไอ้ควายมึงอยู่ที่ไหน
เอ้ย เออ
เมาส์และเอียเอียอยู่ไหนเอีย
เอ้ย พระโทษมึงหมดเลย
นะเอียอยู่ไหนเอีย
เอียอยู่ไหนเอีย
อยู่ในตัวกูนี่แหละ
อยู่ตรง ไหนยาว
มาพูดอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นเลยอี
เออ
ดักดาน
นะ
เอียอยู่ไหนเอีย
โอ้ยมากันเต็มเลยเดี๋ยวมากันเต็มละ
ให้เขาถาม
นะนะ
เอียอยู่ไหนเอีย
เอียอยู่ไหนเอียอยู่ไหนเอีย
เอีย เอียอยู่ไหน
มึงมาถามอะไรอีเอีย
เอีย
หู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 อยู่ไหน
หูอยู่ไหนหูอ่ะ
ก็อยู่ที่ตัวเรานี่แหละ
ชี้ อ๋อถูกแล้วเขาไม่รู้เขาว่าเราไม่รู้จมูกอยู่ไหนจมูก
อ๋อเออเออ โน้ตอะโน้ตโน้ต
นี่ไง
อ๋อจมูก
โน้ตอะโน้ต
ถามอะไรอีไรได้อีหน้าด้านอีสักเบือ
อย่าเลื่อนหลับ
ย้ายเรือ เราสันดานพยาบาลมีจริง
พี่พี่แจ็คถามมา
จ้า
พี่แจ็คถามมาว่า
ว่า
นี่น้ารู้จักจังหวัดกรุงเทพไหม
มหานคร
อมร
รัตนโกสินทร์
มหิน
อาราธิวาส
นาราชนัก
นะ
ราชนักอะไร
โอ้ยทำไมหลายเรื่องหลาย
อ๋อมันยาวไปเหรอมันยาวไปเหรออะ
เออ
แล้วสิงอะไรสิงอะไร
โอ้ยพระส่งลูก
สิ่งอะไรนะ
จังหวัดสิงอะไร
เราหมดเลย
สิ่งอะไร
สิงห์บุรี
เฮ้ยเขาอยู่สิงห์บุรีนี่หว่าแล้วอ่างอะไรอ่าง
ใช่ประ
อ่างทอง
ประจวบ
คีรีขันธ์
สง
สงขลา
จันทะ
ให้เขาตอบให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเมื่อกี้มันจะ
จันทบุรี
พี่
ยาวต่ออีกแล้วเออจังหวัดสง
โอ้ยไม่ต้องให้มันพูดอย่างนี้หรอกนะ
อ๋อหนูไม่ให้มันพูดหนูไม่ให้มันพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามากันหมดแล้วจะรู้สึก
จังหวัดสง
สงขลา
ปัตตา
ปัตตานี
นาราธิ
ทิวาส
อ๋อวันนี้เก่งตอบถูกหมดเลย อุอุอะไรอุ
อะไรอะ
จังหวัดอุอะไร
อุบลราชธานี
เฮ้
เฮ้ยเชียง
ย
เชียงใหม่
ตาก
อะไรอะ
ตาก
ตากสิน
อ๋อ
เออ สมุทรสงคราม
สมุดอะไรนะสมุดอะไรสมุดอะไร
โอ้ยเดี๋ยวพี่ชายกูรู้ดีมึงไง
สมุดอะไรเขาถาม
สมุดอะไร
ต่ำเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
เขาถามสมุดอะไร
สมุดสงอะไรสมุดสง
สง สงคราม
สงครามแล้วสมุทรสา สมุทรสา
สมุด สมุดสง
สงขลานคริน
เอ
เออ
อสมุดสงขลานครินทร์เก่งจริงๆอ่ะ ให้มันรู้ซะมั่งนะ
เดี๋ยวบ้านเราจะมา
แล้วจังหวัดภูอะไรภูอะไร
ภูอะไรภูอะไร
อืม
จังหวัดภู
ภูอะไร
แล้วมึงมาถามหลายๆอย่างล่ะ
หนูถามหนูถามภู
ภูเก็ต
เก่งมากบอกแล้ว
เฮ้ยเขารู้จักจังหวัดภูเก็ตว่ะ
ฉะเชิง
เศร้า
เฮ้ยถามเขาถามนะจังหวัดแม่อะไร
เก่ง เจ๊จังหวัดแม่อะไร
ห้องสอน
เฮ้ยเขารู้
เขาก็รู้บอกแล้วเขารู้ทุกเรื่อง
แล้วเชียงอะไรเชียง
เชียงใหม่
ถามหลายรอบแล้วเนอะ
เฮ้ย แล้วเลยอ่ะเลยอะไร
เนาะ
จังหวัดเลย
เลย เลยอะไร
มึงเลยอะไรล่ะ
เอาแล้วที่เลยอะไรเรา
เราถามเลยเลยเลย
ก็จังหวัดเลยอะไร
เลยอะไร บอกมันไปเลยอะไร
เลยอะไรเลย
เลยศิลป์
เออ
ไม่ต้องมาเอออะไรอีห่าลากไส้
แล้วไส้เออ
นะอย่าไปเลยสินสิ
เฮ้ยนี่แล้วพระพูดกันหมดเลย
โอ้
แล้วจังหวัดลบอะไรลบอะไร
ลพบุรี
อุ้ยเขาเก่งโต
เออ ชัยอะไรชัย
ชัยเมืองสิงห์ มึงอะชัยชัยไม่หยุดหย่อนนะ
ว่ามันใช้อยู่ได้เนอะอ่าไทยเมืองสิงห์ไปซะเลย
ชัยควายสิ
อ่า
เดี๋ยวมึงโดนแน่เลยนะ เออดี
เจ๊จังหวัดบุรี
เออ โอ้ยเราก็ไม่
บุรีอะไร บุรีอะไร
บุรีขำเหรอ
เออบุรีขำเก๊เก่งจริง
โอ้บุรีขำ โอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ทำไมต้องหัวเราะกันอย่างเงี้ย
จังหวัดเขาจะเสียหายนะ
นะ
จะ
กูไม่เสียหายเหมือนหน้ามึงละอีหอก
นะ
จังหวัด
หัก
จังหวัดเขาจะเสียหายนะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณอะไรนะคุณเนวินมาหาแน่เลยบุรีขำอ่ะ
เออเดี๋ยวคุณ โดนแน่คุณเนวินชิดชอบมาจัดการ
โดนแน่เลย
เออมาเลยค่ะอีนี่โดยตรงเลย
เลยค่ะ
Happy
พอแล้ว
Happy Birthday วันเกิดเขาร้องหน่อยนึง
birthday นะ ลองพอพอ Happy birthday
To you ที่เสียงไม่ค่อยมีเลย
โอ้
เอาร้องไป
อะ
ลองลองลองก่อน Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
to you โอ้ยร้องเพราะแล้วบอกร้องไม่เพราะแล้วบอกร้องไม่เป็นทำไมร้องเพราะนะ
โอ้ย
เออ
เนี่ย
ร้องทำไมร้องทำไมร้องทำไม
เนี่ยดูถามนี่ละ
ร้องทำไมวันเกิดใคร
แล้วมันหนักมึงเหรอ
แล้วร้องทำไม
เออ
เอ้ย
ใครให้ร้อง
เออเออไม่ต้องพูด
เพลงอะไรนึกออกไหม
ไม่แล้วใครให้ร้อง
อ้าว
หลายอย่างนะ
ใครให้ร้องร้องทำไมเนี่ย
แล้วมึงเป็นใครอะ
แล้วเจ๊เป็นใครเนี่ย
เออ
เออกู
เจ๊เจ๊เป็นใคร
โอ้เป็นลูกพ่อสถานแม่สะอิ่ง
ชื่อ ชื่ออะไรชื่ออะไร
รัตนาฮอลเล
มีพี่น้องไหม
เออ
โอ้มีดิเจ๊จุกยุทธนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใสลุง
อูเยอะอ่ะ
อยู่จังหวัดอะไรเนี่ยอยู่จังหวัดอะไร
สิงห์บุรี
เออ
บ้านเลขที่เท่าไหร่
ห้าสิบหมู่สาม
ตำบลอะไร
โรงช้าง
อำเภอ
อำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
จะ เฮ้ยตัวจริงนี่หว่า
มี
พี่กันหนุ่มก็ฟ้องแน่จ้ะ
เออแน่นอนสิ
มาแล้วครับฝ่ายปกครองตัวใครตัวมันนะจ๊ะ
มาแล้วคะเพราะว่าเจ๊จุกได้ยินเสียงว่าด่าพี่กันเติมว่าไอ้ชาติชั่วนะเจ๊จุกเลยเข้ามา
คุณธนพลหนูเป็นเด็กน้อยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอ้ยตัวเองเนี่ยเป็นเหตุเลย
ไม่เคยด่าตั้งนานแล้วชาติชั่วด่าทำไมอะ
คุณธนพล
เอาเหอะเจ๊หนูไม่ใช่คนอย่างนี้เลยนะ
คนยังไงอะด่าชาติชั่ว
พระรู้ดีพระบอกรู้ดี
ด่าชาติชั่วด่าไม่ได้
เอาเหอะ
ด่าไม่ได้ได้ยินไหม ได้ยินไหมชาติชั่วด่าไม่ได้ คนเหมือนกันไปด่ากันได้ยังไงชาติชั่วชาติเชอ อย่าด่าอีกนะ
แบตหมด ปลั๊กหลุด นางสาร
อย่า อย่าว่าแต่เขาเลยเรา